สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับจากช่องโจเลอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพา ไปเข้าเมืองกัน วันนี้ว่าจะไปหาของกิน แต่บอกเลยวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมีเพื่อนมาด้วย นี่มีคนขับรถพี่คนขับรถส่วนตัว คุณแม่ครับผม
ครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปกินอะไรกันนะครับจะบอกเลยว่าเด็ดแน่นอน โจเลอร์พาไปเนี่ย ไม่มีอะไรที่ธรรมดา เดี๋ยวพบกันครับไปครับ ครับ วันนี้เราก็ กำลังเดินทางไปที่ร้านอยู่ โอ๊ยหายใจไม่ออก ครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ มันคือร้านนี้นี่ครับผม วันนี้เราจะมาตะลุยตะวันออกกลางกันนะครับผม เดี๋ยวรถชน <laughs> อุ้ยเย็ดเข้ ครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะครับ
แต่เอาไปแล้วนี่หว่าเอาแกะไปแล้วนี่หว่า
วันนี้เราจะพามากินอาหาร Dubai กันนะครับ บอกเลยคนรวยๆเราต้องกินอาหาร Dubai ครับผม ดู the gang ครับ คนรวยๆ
รวยๆอย่างเราอะ
คนรวยๆอย่างเราครับต้องกินอาหาร Dubai
Dubai เท่านั้นโอ้
จะไหนนี่ครับ วันนี้มาหลายคนแล้วครับเด็กมี the gang อีก2คนครับ พี่บอยกับคุณเหมียวครับผม เดี๋ยวเรารออาหารมาเสิร์ฟก่อน แล้วมาดูว่ามันจะมีอะไรบ้างครับ ที่เราสั่งมากินกันนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงกลางวันอยู่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ พวกนี้โมโหหิวมากครับดูหน้าพี่บอยครับ น่าจะหิวจัด <laughs> ครับตอนนี้อาหารมานะครับ ดูนะครับ โอ้
นี่แหละ
นี่ครับโอ้โหสุดๆไปเลย
มันมีอีกสั่งอีกสองเมนู
ไม่ แม็กบอกสั่งห้าใช่ป่ะอันนี้พี่บอยเพิ่มก็
นี่ครับ
เรา
มันก็นั้นอีกจากสอง
ไม่รู้ไง เออ
เออข้าวเขาแบบนี้ก็ดูก็รู้ว่าขายเป็นข้าวแบบ
มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับข้าวอบอ่ะ ข้าวอบ
ดูครับหิวจัดมากครับ
เฮ้ยอันนี้ก็กินนะวะ
ลองเดี๋ยวดูเม็ดข้าวหน่อยสิ
ดูครับนี่เชฟแม็กเขากำลังจะวิเคราะห์
ข้าว ข้าวข้าวแปลกว่ะ ดูข้าวนะครับเนี่ยดู
นะครับ
เม็ดเขาจะ ยาวแล้วผอมนะ
โฟกัสเลย
หอมหอมหอมยาวๆ
ครับผม อืม
อันนี้ใช่ขาอุด
เดี๋ยวเนี่ยไปอีกแล้ว
ที่เราขี่มาหรือเปล่า
ขาแกะ
ขาแกะ เดี๋ยวรสชาติเป็นไงบ้างครับ
อ๋อนี่ไงนาน
รสชาติเป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้าง
คิดกัน
ใช่ข้างใน
แปลกดี
แปลกไง
ก็ โอเคนะ เฮ้ย ก็แปลกดีมันก็มีรสชาติอ่ะถ้าสมมติคนที่กินเครื่องเทศอ่ะก็กินได้อ่ะ อร่อยดีก็เหมือนกับข้าวหมกอ่ะ
เออใช่ไหม
ข้าวหมก
เดาๆว่ามันน่าจะเป็นอย่างข้าวหมก
มัน ข้าวหมกอ่ะ
อันนี้อร่อย
อันไหนอันไหน
อันนี้อร่อย
อ๋อ คืออะไรวะ <laughs> จำไม่ได้
เจอหน้า
นี่
อืม เออ
อันนี้เป็นไก่
ไก่ใช่อันนั้นไก่ ไม่มีบัวนะไม่สั่งเนื้อวัวนะมีแต่ไก่
ไม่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 โน
ไก่กับแกะ
ไก่อันนี้แกะ
เนี่ยแกะ เออ
จะบอกเทคนิคนะครับการมานะฮะการมาที่เนี่ย คือพวกผมขี่อูฐมา
<laughs> อะไรนะ
พวกหลังร้านจะมีลานจอดอูฐ สำหรับคนรวยๆอย่างเราเราต้องขี่อูฐมาครับผม
ลงไปน่าจะโดนคนด่า
เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะครับว่ามันรสชาติเป็นไงบ้าง นะฮะ
A few minutes later.
เรียบร้อยแล้วครับหลังจาก มาปุ๊บ
เนี่ย
เครื่อง
แดกคนเดียวเลย
อะไรนะ
แดกคนเดียว
ผมกินคนเดียว
กินคนเดียว
มันบอกข้าวผัดผมกินคนเดียว
โอ้
อ่ะคอมเมนต์หน่อย
บาสโตรอง
อร่อยดี very good จะบอกว่า
ชอบอันไหนชอบอันไหนชอบอันไหน
คือ ก็ ชอบทั้งเนี่ยสองอันเนี่ยเท่ากันนะ
อันไหน
เนี่ยสองอันเนี้ย
แกะกับไก่
แกะไก่
โหไก่
รสชาติเป็นคน
แต่ไก่ยังขายดีนะ
อร่อย
แกะไม่มีคนกินเลย
ไก่ขายดีเกลี้ยงเลย
บอยเอาดิ ดิ บอย
แกะขี้เกียจ ขี้เกียจ
อ่ะสู้พี่ เหมาไป นะครับคนยังไม่ยอมแพ้มีคนครับ ดู
เสียดาย
มา
แต่อร่อยอร่อยอร่อย
นี่ เนี่ยของมึง
เหี้ยอะไรเนี่ย มึงมาโกยข้าวให้กู โอ้
กูแถมต่อไป
โห
เชื่อว่าเพื่อนทำได้ครับ
บริษัทยกช้อนให้กูด้วย
อืมไปเดี๋ยวไป
เมื่อกี้ คุณโจโจ้สั่ง แดกแกะไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ อูฐที่ขี่มาก็คงจะ
แดกไปแล้ว
แดกไปแล้วเหมือนกัน บอกความรู้สึกหน่อยครับผมเป็นไงฮะการมากิน
แบบคนรวยแบบเราใช่ไหม
อาหาร Dubai
จุกครับจุก จุกมาก เหมือนไม่เยอะนะแต่กินกินไปอยู่มันเหมือนมันอิ่มอะแน่นอะ ได้กินเพราะกินแป้งมั้งแป้งมันคงเยอะ ครับสำหรับ EP นี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้าครับ เราจะไปทำอะไรกันต่อครับ แล้วถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโจเลอร์ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาดูว่า EP หน้าเราไปทำอะไรกันสำหรับ EP นี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
เชฟมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครอบครัวป่ะครับ ครอบครัว